ไอ้กูแค่คิดว่ามันเป็น พับจี ที่มันลงไปแล้วมันจะม้วนตัวให้
ม้วนตัวให้
มันไม่ม้วนอ่ะ
หน้าถลายกับพื้น
กูผิดก็ได้แหละ
มัน
กูผิดคนเดียว
มันกระแทกดังอัก มันเด้งด้วยนะ มันเด้งสู้
เอาเริ่มจากอันแรกเลยเราไล่ไปทีละอันเลย
โอเค
โอเคอีโอเค
ตังค์ไม่ลดจากเดิมนี่หว่า
แต่งตัวเป็นอะไรอีกเนี่ยฮะแต่งตัวเป็นอะไรอีกเนี่ย
อืม ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย ทำไมมีทีม อ้าว อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมมีทีมหลายอันจังอะ
กูเป็นไรเนี่ย ลุกเอา
โอ้ยทุกคนเลยว่ะ
กูขอเป็นบอดี้การ์ดได้ไหมกูชอบบอดี้การ์ดอ่ะกูอยากเป็นบอดี้การ์ดอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหเป็นไบ ไบเยอร์ผู้ถือ
ตอนนี้กูเป็นอะไรเนี่ยลูกเอากูเป็นคนธรรมดาเหรอ
ลุกเอาหมาย
เป็นคน
สอดส่องเหรอ
ถึงแบบสอดแนมปะ
ทั่วไป เออ
อ๋อนี่คือ สายใต้กับสายเหนือนี่ว่ะ
เฮ้ยโอ้โห
กู ready แล้วใครยังไม่พร้อมบ้าง
ไอ้ลุก
พร้อมครับ
ไอ้ลุกเอาหนึ่ง
หน้าไอ้นัทมันแบบอะไรวะเนี่ย
หน่วย
โอ้ย
ไม่มีความพร้อมเลย
หน่วยสอดแนมเออ
นี่แต่ละคนนี่แบบ
เลยสอดเออ
หน้าแบบมันล่องลอย
โคตรล่องลอยอ่ะโคตรหลุดอ่ะ
รถกูคันไหนวะไอ้เหี้ย
แล้วกูอยู่นี่แล้วกูคันแลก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 
อ๋อรถกูอยู่นี่โอเค
ไม่ใช่ คันสีดำอยู่ไหน
นี่รถ รถกูคันแดงแต่กูจะขับคันด
อันนั้นคันกู
กูต้องไป
อันนั้นคันกู
เป็นที่อะไรกันเนี่ย
ไป
มันขับรถกูไปแล้ว
ไปหน่วยสอดแนมไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงขับดีๆนี่ไอ้เหี้ย
ำนี่แค่ออกตัว
ไอ้เหี้ยเออ
นี่แค่ออกตัว เอามึงมึงมึงเลว
เอารถหาย
เอารถกูมา
รถหายต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้ไอ้เอ้ย
มึงมันชั่ว
ไอ้เหี้ยอย่างชอบเลย ทีหลังอย่าขโมยรถเพื่อนเข้าใจไหม
มานี่มานี่ ไอ้หน่วยสอดแนมสองมานี่กูมาแล้ว
อย่าขโมยรถเพื่อนเข้าใจไหมทีหลังอ่ะ
แม่งเอ้ย
แล้วมันเอารถเข้าไปยาวเลยนะน่ะดูดิ
เหี้ยแม่งสั่งสั่งกลับ
ชอบที่ผายเลยเรียกกลับเลยอะ
เรียกรถกลับด้วยนะเหี้ย
เอานัดรถไปไหนอ่ะแปลกจัง
รถเสียไง
กูว่าอยู่ไอ้นัทมาจอดทำไมว่าหันไปรถกระพริบกระพริบหาย
โอ้ยปวดท้อง
อย่าขโมยรถเพื่อนทีหลังอ่ะ
โอ้
บอไซ บอไซวัดถนนไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยนะทำไมยังไม่ถึงอ่ะ
แวะจิบชาไป
อยู่อยู่ดีๆรถก็หายเกิดอะไรขึ้นนะ เป็นไรอยู่ดีก็ไปยืนกลางถนนแปลกจัง
กูทำอะไรกูต้องปีน
ไอ้ภูมิมันให้มันขึ้นไปเหรอ
ไม่รู้
ใช่ใช่
มันให้ขึ้นเหรอ
ไม่กูปีนเฉย
ใช่
โอ้ย
พอแล้ว
ดูมันแค้นอ่ะมันแค้นมันแค้นอ่ะมันชนทุกคนเลยอ่ะ
แม่งดูหน้ากูเลอะเลยเนี่ย
เออ
เย่เย่เย่
ประจำตำแหน่งประจำตำแหน่ง
ตำแหน่งไหนมันยังไม่บอกให้ไปไหนเลย
อ๋อกูอยู่ข้างบน
พวกมึงต้องไป position ของมึงอ่ะกูไม่มีไงกูเป็นบอดี้การ์ด
กูสายใต้กูสายใต้
อ๋อโอเคโอเคนี่
ไป Wait for contact meeting ล่ะเราซ่อนอยู่ในรถก่อนหลบอยู่ในรถก่อน
กูต้องถือปืนพร้อมไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
บอดี้การ์ด บอดี้เดี๋ยวนะ
เอามันให้เราทำอะไรอ่ะ wait for contact meeting
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใครอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หึ
มิดรอรอ meeting เหรอ
เฮ้ยโอ้นี่ไงไอ้รถคันนี้ปะเนี่ย
ทำไม ทำไมมีฮออ่ะเฮ้ย
นี่ไงมาแล้ว
เอาเฮ้ยอะไรอะเอ้า
เฮ้ยมึงยิงเลยเหรอเอ้า
ไอ้นั้นมึงปามัน fail เนี่ยมึงอะทำ fail
ไม่ทำอะไรเลย
มันชื่อมึงเขียนอยู่มึงปา smoke อะ
เอาเหรอ
ไม่ตะกี้นัดยิงใคร
ไม่ได้ยิง
ใช่ ไอ้นั้นมันปา smoke
สะโถ
กูจัดคอนเสิร์ตเฉย
ไอ้เหี้ย
ไอ้นั้นมันปา smoke smoke เกมนี้มันจะทำให้ตัวตัว เอ็น พี ซี มันตื่นตัว
โอ้โหมันมันรู้ได้ไงเนี่ย
ไอ้นัท
รู้ดิไอ้
โถ
smoke ฟุ้งขนาดนี้
เฮ้ยเราเราต้องเทรดธุรกิจก่อน
เออไอสัตว์มาถึงมึงคุยกันด้วยลูกปืนคุยกันด้วยควันไม่ได้ไอสัตว์
ได้ได้ได้
ไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยว
กูเห็น
โอเคต่อไปไปประจำตำแหน่งประจำตำแหน่ง
เออ
ไอ้นัทมึงมึงเป็นพนักงานออฟฟิศตกงานเหรอวะหน้าตามึงเนี่ย
หน้าตาลอยมาก
เรือลาเรือลา
เออ พนักงานออฟฟิศตกงานเนี่ย
ไป
ไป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 คุณตำแหน่งคุณนะถ้าคุณคุณยืนนิ่งๆแล้วใช่ไหม
นะตำแหน่งมึงต้องไปตรงไหน
ผม
บริการครับมาขับรถสิครับ
ผมต้องถือปืนรอไหมเนี่ย
เอามึงเป็นคนคุยงานเหรอเป็นคนเป็นคนเดียวงานไม่ใช่พวกเรามันน่ะสายทำงานเราต้องขับรถที่มันสมกับฐานะเรา
เออใช่ เฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวผม
ซะหน่อย
สุดยอดว่ะ
ถือเดี๋ยวผมถือปืนรอเลยครับ
แหมเลือกได้ดี
กูไม่มี skill ขโมยรถอ่ะขอโทษ
ไม่รถมันล็อก ปลดล็อกไงวะ
เราอยากได้รถแบบ
คันเนี้ย
มาแล้ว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  get position
รอรอรอหุ้นส่วนมารอหุ้นส่วนมาอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะ
อ๋อรอเราต้องรอเราต้องรอเราต้องรอ
เดี๋ยวเราเราต้อง trade ของก่อนเราต้อง trade ของก่อน
คุณนะถ้าคน
นี่มาแล้วขับฮอมา
เอาไงไอ้ข้างบนอ่ะไอ้ข้างบนฝั่งนู้นอ่ะ หยุดหยุดการกระทำอันไร้สาระของเจ้า
เงียบดิ เงียบเงียบดิเงียบดิเงียบไม่เงียบ
โอ้โทษครับโทษครับโทษ ครับโทษครับโทษครับพี่โทษครับพี่
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ไหนว่ามาแล้วก็ไม่เห็นใครมา
เขาเขาหน้ามึงโดนกูดึงรถรอบแน่
มันบอกให้ wait for อ่ะ เดี๋ยวมันจะมามันจะเดินทางมา ครับบอส
เฮ้ยมีใครมาแล้วมีมีมาแล้วมีมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วไอ้นัท
มีมาแล้วแดง
เราเราต้อง trade ก่อนเราต้อง trade ก่อน
ไอ้นัทมึงเอาเลิกเอาปืนออกดิสัตว์เฮ้ยมึงเลิกถือปืนนี่
อ๋อ cutscene cutscene
ซื้อมาหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ
ๆไอ้ภูมิมึงประเจิดประเจ้อภูมิกูมองไป
ข้าวหลามสองบอก
เออ
กูเห็นมึงเลย
ไอ้ตรงนั้นที่จริงมันมีป้ายบังอยู่ไอ้สัตว์แต่พอมา cutscene อ้าว
เอ้า
ไอ้นี่เหมือนเหมือนตำรวจเลยว่ะอ้าวไอ้เชี่ยนี่ก็เหมือนตำรวจว่ะ <laughs> ไอ้คนนี้ก็เหมือนตำรวจ
หรือว่าตำรวจอะ
เอ๊ะทำไมมันดูเหมือนกันหมดเลย
เราต้องฆ่าเอฟ บี ไอ อันนี้มันไม่ใช่
อ๋อ
เอฟ บี ไอ มันคือ เอฟ ไอ บี ไม่ใช่เหรอวะใช่ไหม
ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ย
ไป ปังอาหารให้รู้แล้วรู้รอด
ข้างหลังก็มา
เฮ้ยพวกมึงดูหลายๆอุ้ยตาย
ใครตาย
ตรู โดนประตูหนีบตายเมื่อกี้เนี่ย
อ้าว
แม่ง
ไอ้สัตว์
แม่งเอ้ย
ประตูมันปิดแล้วก็โดนยิงด้วยก็เลยตายเลย
โอ้เริ่มใหม่เลย
เริ่มใหม่เลย
เอ้าเหรออ๋อ
เออก็อย่างนี้
โอ้เริ่มใหม่ไกลจัดเลย
จะได้มีรถ
ไอ้รถคันสีอะไร
สีเหลือง
อ๋ออ๋อไอ้นี่จำได้แล้วอ๋อ
รถกูไอ้เหี้ย รถกูสีเหลืองอ่ะ <laughs> ต่อย
จำได้แล้ว
อะไรอะไรอะไรมึงทำอะไรนะ
มันต้องเอารถไปจอดทำบังเกอร์ข้างล่างเอาไว้เว้ยพวกมึงเอารถไปจอดให้กูด้วยนะ
เออแล้วจอดไปบังบังทางเข้าข้างหลังไว้
จะได้มีบังเกอร์ให้
เออแม่หนูไว้สองคันเนาะ
เออ
บังทั้งสองฝั่งเลยแต่มึงอย่ายิงรถเพื่อนก็พอไอสัตว์
โอ้
ไม่น่ารอดนะกลัวจะบึ้มรถพวกมึงแล้วแม่งก็เรียกเงินกูนี่แหละ
<laughs> ไม่เหลือ
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่เป็นปัญหานะไม่ใช่ปัญหา
เป็นปัญหากูไง
ไม่ใช่ปัญหากู
ใช่
กูต้องจ่ายเงิน
ไอ้ปอนมึงขับรถอะไรเนี่ย
เฮ้ยหนูขับรถอะไรเนี่ย
คันนี้ไม่น่าล็อก โอเค
เฮ้ยไอ้นัทกูจะบังเอาไว้
ไม่ไม่ต้องไอ้หนูกูมีรถบังอยู่อย่าไปเอารถกูบังดิ
โอ้ยยังไงก็โดนกูก็เอารถกูบังเหมือนกัน ตั้งบังเกอร์ไว้ตั้งบังเกอร์ไว้เออนี่แหละมาพร้อมประจำตำแหน่ง โคตร genius อ่ะการวางแผนของเราอ่ะ มันเป็นแผนนะเรียบร้อยรอ meeting
แล้ว แล้วตะกี้โดนประตูหนีบตายคืออะไรวะ มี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 มาแล้วมา
ไอ้ที่วิ่งอยู่นั้นมันหน่วยหน่วยอันนี้นี่หว่าพวกไอ้อันนี้นี่หว่าไอ้ที่วิ่งอยู่
อ๋อมันไม่มันไม่เข้าทางนั้นจริงๆวะ
ไอ้เหี้ย
มันมาเปิดประตูทางนี้ทำไมเนี่ย
มันโง่ป่ะเนี่ยไอ้เหี้ย คือเข้ามาได้มันก็ไม่เข้าว่างั้น
นี่ไง
โอ้ย
โอเค เข้าได้เนี่ย โอเคมาแล้ว
ใครจอดวะ
เอ้ยอ๋อเขาวางระบบมาว่าต้องทำแบบนี้ไง กว่ามึงจะมาถึงเอารถไม่เสียเมื่อกี้รถเป็น
แต่มันก็
อ้าวรถหาย
รอย
รถหายหมดเลย
เอา
แย่ละ แย่ละ
กูว่าแล้ว
วางแผนไว้อย่างดี
ว่า
ที่กูถามไงรถมันจะ
เอ้ย
แย่ละ
หายหรือเปล่าไอ้เหี้ย
ทำไมบริการบริการมันกากจังวะอ้าวแล้ววิ่งหนีไปแล้วอ้าวรถก็หายเยี่ยม
ใช่อาจจะเป็นเพราะ cutscene มันเลยไม่มีแต่ว่าพอหายปุ๊บพอนี้มี
ก็ไม่มี
ก็ไม่มี
ไม่มีครับ
ขอวิ่งไปหลบตรงนั้นแล้วกัน
อ้ายระเบิด <laughs> มันปาระเบิดยังไงวะ โอเค
โอเคเกี้ยง
ไม่เกี้ยง
นี่เดี๋ยวนะ
ใครบอกวะ
เดี๋ยวกูลงไปข้างล่างก่อน เหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะข้างหน้า
ตายหมด
โอ้โหตายหมดหมดที่อะไร
เรียบร้อย
เฮ้ยเราต้องไปจากที่นี่
มาใหม่เนี่ย
เก็บกระเป๋าเก็บกระเป๋า
ไปไปไป
ปอนเอากระเป๋าขึ้นรถมา
ผมกันให้อยู่
ไปจากที่นี่
แป๊บหนึ่งกูยืมรถมึงก่อนนะ ไป
รถใครไม่รู้เอาไปเลย
ไอ้นัดไปไหมรถกูเนี่ย
มอบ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 
ปอนยิงไว้ยิงไว้
กด X มอบกด X มอบ
มามาเร็วเร็วเร็วไอ้สัตว์ประตูรถก็มีเดี๋ยวกูออกหลังนะไอ้นัด
แย่ละยางแตก
โอโอเคข้างหลัง
เฮ้ย
ข้างหลังไง
เปลี่ยนคันไหม
ไม่ตามนะนี่
อืม
ไม่ตามเลยตามพวกกูเนี่ย
พวกกูหลุดแล้วไง
ปอนกูจะตายปอนกูจะตาย
เราไปต้องไปช่วยมันปะเนี่ย
กูยิงอยู่
มันอยู่ไหนดีกว่า
ด้วยเราภารกิจเราเป็นแค่หน่วยสอดแนมโง่ๆคนหนึ่ง
อ๋อเราไม่ไปช่วยมันเลยใช่ไหม
โอเค
รถยางแตกอีกแน่เลยว่ะปอนทำไมวิ่งงี้วะนี่ไง
ทำไมมันดูแบบ
ยางแตกแล้ว
วุ่นวายอะ
กูตายแน่เลยว่ะ เฮ้ยพวกมึงไม่มาช่วยหน่อยเหรอ
ไม่ไม่เป็นไร
<laughs> เอ้าเหรอ
ไม่ต้องขับไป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 พ้นแล้วพ้นแล้วพ้นแล้ว
ไม่ต้องช่วย
กูอ่ะไม่พ้นถ้าโดนนี่กูตายแน่เลยดูดิ
มามาเดี๋ยวกูขับให้
เราต้องไปช่วย
เฮ้ยพ้นแล้วเนี่ยพ้นแล้ว
เฮ้ยมันตามหลังมามันตามหลังมามันตามหลังมา
ฮะ
ไม่มี
ไงกูเล็งให้อยู่
ไม่มีมันเปิดไซเรนหลอกเฉยๆ
เฮ้ยเจอรถคันหนึ่งว่ะวิ่งเข้ามาสองคน
แย่แล้ว
เข้าบ้าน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 
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เดี๋ยวติดแท็กให้ติดแท็กก่อน
เข้าบ้านกูจะตาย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 
ตำรวจมันไม่ตามแล้วนี่
กูจะตายกูจะตายกู
ใครติด
เอ้า
จะตาย
ไอสัตว์ที่อะไรเนี่ย
ไปแล้วขึ้นบ้านแล้ว
เปิดคลิปอีกแล้ว
จดจำคำพูดนี้เอาไว้นะ
นี่
หมดหน้าที่แล้ว
จำไว้ใจเท่ากัน
มันเอาอะไรมาวางวะ
บัตร ไอ ดี ปลอม
อ๋อ
มาเติมเกม
ใช่
เอแคสเปล่า
พัด
โอ้โหเอแคส
โอ้ยคุณนัทนัทคุณคุณกากกันวะ
โอ้ย ว่าไป
กาก
เออโอ้ยผมโหดสุดแล้ว
นัทคุณกากอ่ะ
กากจัง กากจัง
ไปต่อเนื่องเลยนะต่อเนื่องเลยนะเพราะมันอยู่ในบ้านพอดี
ต่อเนื่องครับต่อเนื่องครับต่อเนื่อง ต่อเนื่องครับถ้าไม่ต่อเนื่องไม่ได้นอนแน่ครับ
ใครจะ ว่าต้องมีคนดูดกัญชาแน่เลยเชื่อพอโหลดเสร็จเราดูดิ
ใช่แม่งเพื่ออะไรก็ไม่รู้ไอสัตว์
ใครดูดกัญชาวะ
ลุ้นอะไรกันเนี่ย
รุดคนดูดกัญชา
ไอสัตว์
เฮ้ย
เขียวไงไอ้
เฮ้ย
ใช้ได้
เหี้ย โอ้ยเขียว